ครับก็สวัสดียามเย็นน้ำเพื่อนเนาะ ถึงบ้านแล้วครับ บ้านสร้างใหม่เนาะเพื่อนเนาะ ก็ เลิกมืดทุกวันครับเพื่อน ก็หาตังมาทำบ้าน ครับ ได้มาก็ทำทีละนิดทีหน่อยเนาะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวมาดูว่าบ้านตรงนี้ จากที่ผมทำเอง ว่าจะสวยขนาดไหนเนาะเพื่อนเนาะ ก็ ทำไปเรื่อยครับเพื่อน ค่อยๆทำเนาะเพื่อนเนาะ หลังคาก็จะเป็นสามมิตินั่นเพื่อนเดี๋ยว พอดูสร้างเสร็จ จะจะสวยงามขนาดไหนนั่นเพื่อนเนาะค่อยๆครับ ดวงจันทร์สวยมากครับเพื่อน ก็ทรงเป็นพุดเดิ้ลอะไรเงี้ยเนาะ โมเดิร์นอะไรเงี้ยเนาะเรียกก็ไม่ค่อยถูกเนาะ แต่ก็อาศัยที่ ผมเป็นช่างก็ทำได้ครับ ขอเวลานิดนะเพื่อนเพื่อนเนาะ อีกไม่นานครับก็จะเสร็จ ไปเรื่อยครับเพื่อน สวัสดีครับขอบพระคุณครับ